ที่ ต้องยอมรับว่า ตะเคียนปุ่มเนี่ยเป็นตะเคียนที่อายุมากที่สุด ถ้าเกิดว่า เนี่ยมันไม่หาไม่ได้ตะเคียนปุ่ม สองต้นเนี่ย
ประมาณกี่ร้อยปีครับ
มีห้ากิ่งไม่ต่ำกว่า200 ปีแต่ละต้นนะไม่ต่ำนะ มันไม่ได้ขนาดนี้ เนี่ยคือ ตะเคียนตรงๆนี่มาเขาเป็นปุ่มเขาทนทานยากเขาอยู่ตามทุ่งนาในอีสาน เนี่ยหรือกันดารมากดูดิเขามีห้ากิ่งมีห้าองค์ข้างหลังก็อันนั้นก็ปุ่มนะเป็นปุ่มแต่ไม่ใช่ตะเคียนนะ อันนั้นคือพยอมปุ่มหายากมากนะนู่นอ่ะ แล้วที่นอนนี่คือหมอยา หมอยา
อันนี้อย่างไร
อันนี้ศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะมีอันนี้ตะเคียนปุ่มอายุมาตั้ง200 ปีสองต้นนี้400 ปีครับมีห้ากิ่งมีห้าองค์เนี่ย
มีห้าองค์อยู่
แล้วตรงนี้นั่นหมอยานะนี่พอดีได้อะไรอ่ะ ได้เซฟของธนาคารออมสินเนี่ยเมื่อ 80 ปีที่แล้ว อาจจะใส่เงินมาแล้วกี่ร้อยล้านเราไม่รู้ใช่ไหมอีกหน่อยเดี๋ยวผมจะเอานางกวักมานั่งข้างบน ใช่ไหม
กวักเข้าเลย
ใครจะพอเดี๋ยวเมื่อวานเศรษฐีเขาก็โยนเงินเข้ามาใส่ละ
อืม
ใช่ อันนี้พญานาคราชเดี๋ยวจะมีหลวงปู่สุทนมานั่งอย่างเงี้ยยังไม่ได้มา เราต้องสร้างเรื่องราวให้ได้อะเพราะมันมีเรื่องราวจริงๆใช่ไหม
สร้างสตอรี่
แล้วในบ้านเขาเห็นไหมแต่เดี๋ยวผมทำที่ลงไง
เนี่ยยังมีต่อครับ
อันนี้จะทำเดินไปแอลสวน
ไม่มีที่สิ้นสุดเลย
บีทูเนีย แอลสวนบีทูเนีย
ที่นี่ก็ต้องย้อนขึ้น
มันที่สวน
พื้นที่นั่นพื้นที่นั่นเอานั่นเล่น เอาปูนที่อาจารย์ปั้น
นี่เหรอ
เห็นนะครับสวยครับ
อันนี้ปีกนะ ปีกมังกร
หาง หางมังกร ปีกมังกร
เดี๋ยวนะครับผมขอเล่นทองแดงลง
สร้างปีกยังไม่เสร็จเลยอีกหน่อยเดียว ที่เล็บเขา มันไม่จะต่อ
ตอนนี้
น่าต้องมาถ่ายที่นี่เด้อจะหันหน้ามังกรชัดเจน
ที่แน่นอนแหละผมเห็นหัวควายหัววัวนี่
อันนั้นมังกรควาย มังกรควาย มันเป็นแท่งเดียวเราได้ถึงนี่มันใหญ่มาก นี่ก็ไม่โอ้โหภูมิใจมากที่ผมได้ตัวนี้ กลับมาอดีตกลับมา
โอ้อันนี้นี่เนี่ยผมได้หัวมังกรแต้เลยอาจารย์
เดี๋ยว
ได้หัวมังกรแต้
นี่ด้านบนนี่ผมมังกรแท้ด้านบนไง เดี๋ยวหัวใจก่อนพอดีตาไม่ได้ไปเชื่อ
เออแต้เลย นี่มังกรแต้เลย